สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักซ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม ShellFire นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นแนว MOBA นะครับ ซึ่งจะมีมุมมองแบบ FPS นะฮะ สไตล์เดียวกันกับเกม Overwatch เลยนะครับ ถ้าใครเคยเล่น Overwatch ก็น่าจะรู้นะนะครับผม ซึ่งตัวเกมนี้สามารถโหลดผ่าน Store ไทยเราได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในตัวเกมกันเลยละกันนะครับ กดล็อกอินเข้าไป นี่ มาลุยเลยฮะ ส่วนลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะครับ ตัวเกมก็จะมีหลากหลายโหมดเลยนะครับ ให้เราได้เล่นกันนะครับผม โอเค กด start เข้าไปครับ โอเค อันนี้เป็นแบบว่าพวกโฆษณาอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับ นี่ อันนี้เป็นการแบบว่าล็อกอินนะครับ แต่ละวันนะครับ ซึ่งผมก็รับไปแล้วเรียบร้อยนะฮะก็ลองเล่นเกมมาตอนนี้อยู่ที่เลเวลสี่นะครับ ซึ่งในส่วนของโหมดอื่นๆนะครับ มันยังไม่เปิด เพราะว่ามันจะเปิดตอนระดับเลเวลหก เลเวลแปดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Island War ตรงนี้เนี่ย มันจะเปิดเอ่อเป็นเวลานะครับ อืม เอาออกก่อน โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูรูปแบบตัวเกมมันก่อนนะครับข้างใน นี่กดที่ Quick Match ไปเลยนะครับ ให้มันเลือกไปเลยแล้วกันนะฮะ ง่ายๆนะครับ กด Start ไปครับ รอจับคู่ฮะตอนนี้ นี่ โอเค ลุย นี่ ฮีโร่ เดี๋ยวผมเลือกฮีโร่ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ผมได้มานะครับ เป็นฮีโร่ทดลองนะครับผม อืม มันก็จะมีแบบว่า skin ให้เราเลือกใช้ด้วยนะนะครับ ซึ่งก็ถ้าเรามีแล้วก็สามารถใช้ได้เห็นป่ะนะครับ มันจะดูเท่ขึ้นนะฮะ อืม มาลุยครับ นับเวลาถอยหลังอยู่ตอนนี้ สาวสวย สาวสวย ลุยครับผม นี่ตัวเกมก็จะมีระบบ rune ด้วยนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับเอ่อ อาร์ โอ วี เลยนะครับ ที่จะใช้ในส่วนของ rune นะครับ เพื่อเพิ่มความสามารถตัวละครนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ผมอาจจะไม่ได้เอ่อเล่นให้ดูทั้งหมดทุกอย่างหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าเอ่อมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ เป็นแบบว่ารูปแบบตัวเกมเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ ในการโหลดเข้ามาเล่นนั่นเองนะครับ อืม ไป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  ชึบชึบชึบผมจะแบบว่าเป็นสไตล์บู๊แหลกนะครับ อย่างเดียวเลยฮะ อ่า ส่วนอื่นๆก็ให้เพื่อนเขาจัดการไปนะครับ แต่ผมจะบู๊ มาแล้วมาแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ลุยเรียบร้อยเพื่อน เราจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้ เรียบร้อยครับผม นี่ใช้ skill ไป มี skill อะไรให้ใช้ใช้ไปครับ <laughs> ตัวเกมมันสามารถปรับให้ยิง auto ได้นะครับ หรือว่าจะยิงแบบว่าไม่ auto ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับผม แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ปรับ auto ดีที่สุดนะครับ ไม่งั้นมันจะเล่นยาก อืม โอเค เรามาเฝ้าตรงนี้ครับ เพื่อที่จะให้แบบว่าคะแนนของเราขึ้นนะครับผม นี่เนี่ย นี่เนี่ย มา มา มาเลยเพื่อน นี่แน่ เออใช้ใช้ให้หมดครับ ถ้าไม่ตายอะไรมีใช้ใช้ให้หมด นี่ โอ้โห ยิงโคตรแรงอ่ะ เออ โอ้โห คิวกระจายว่ะ โอ้โห สุดยอด นี่ครับ คะแนนเราก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ เรื่อยๆ นะครับ ผมเมื่อครบร้อยเมื่อไหร่ก็ชนะไปนะครับ ซึ่งมันก็มีหลากหลายโหมดเนาะนะครับ ภาพเกมทำออกมาได้สวยน่าเล่นเลยนะ เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นี่แน่ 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 ยิงให้หมด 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 เหาะเหรอ เหาะ เหาะอะไร เพื่อน เหาะอะไร นี่ เอาเอายิงตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน โอ้โห มึงล็อกทำไมเนี่ย โอ้โห โอ้ อะไรวะ อุ้ย มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว นี่ไง โอ้โห มันบุกครับ มันบุก มันบุก มันบุกว่ะ เออ ผมจะตายแล้ว ผมจะตายแล้ว มันบุก มันบุกเหรอ บุกเหรอ โอ้โห บุก บุกกระจาย อื้อหือ มันเข้ามาขนาดนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ รอเกิดใหม่ รอเกิดใหม่ มา ลุย เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนครับผม อึบ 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 ตอนนี้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว เออ เพื่อน เพื่อน เดี๋ยวเรากำลังมา เรากำลังมา ใจเย็น นี่แน่ โอเค อืม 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 เรียบร้อย นี่ โอ้โห ตายว่ะ โดนข้างหลัง โธ่ เฮ้ย ตอนนี้คะแนนฝั่งตรงข้ามเริ่มขึ้นแล้วเหมือนกันครับ <laughs> ไม่นะ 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 เราจะต้องชนะ เราต้องชนะ เราต้องเข้าไป อืม อ่า คะแนนเราก็ขึ้นเหมือนกัน โอเค ตอนนี้เรา เรา เอ่อ เรากำลังยึดพื้นที่ได้แล้ว สวยงาม สวยงามไปเลย ยิงมัน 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 โอ้โห ไม่ตาย ไม่ตาย เออ ตายแล้ว นี่ไงตัวนี้ ผมมา โดนข้างหลังไหมเพื่อน โดนข้างหลัง โดนข้างหลัง นี่แน่ เรียบร้อย โอเค ยิงครับ ยิงมันครับ โอ้โห ผมโดนยิงด้านไกล นี่แน่ นี่แน่ สวยไปเลย มา นี่ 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 หลบเหรอ หลบเหรอ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใกล้แล้วครับผม ใกล้แล้ว ตอนนี้ใกล้แล้ว เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ชนะแน่นอนใสๆครับเพื่อน โอเค very good นี่ โอเค ชนะแล้วครับ ฮ่า เอ็ม วี พี จะอยู่กับใคร นี่ไงฮะ ผมเองครับผม เรียบร้อย ฮ่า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  โอเค มันก็จะมีสถิตินะครับ หลังจากนั้นนะครับ เวลาที่เล่นเสร็จนะฮะ ก็เหมือนกันแหละครับ กับเกม MOBA ทั่วๆไปนะครับผม อ่า สามารถ add เพื่อนได้นะ ตรงนี้นะครับ กด add ได้เลยนะครับ add ได้ทุกคนนะครับผม อ่ะ โอเค return กลับมาครับ ก็ เอ่อ ตัวเกมมันก็จะมีแบบว่าให้เราแบบว่ารับของรางวัลนู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำ เอ่อ เอ่อ แบบว่า quest อะไรสำเร็จก็ว่าไปนะครับ ก็เข้ามารับตรง Achievement ได้นะครับ มารับตรงในส่วนของ อีเวนต์ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีแจกให้กับเรานะครับ ซึ่งผมรับไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็เรามาดูตรงฮีโร่หน่อยนะครับ นี่ฮีโร่ก็มีหลากหลายตัวเลยนะครับ มีสายแท้งนะครับ อืม Attack Defense นะครับ Support มีครบนะครับผม แต่ แต่ว่าตอนนี้ยังอาจจะมีไม่เยอะมากนักนะครับ อืม อ่า มาดูตรงระบบ rune บ้างนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม มันจะมีระบบ rune ให้เรานะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะแบบว่าไปซื้อ rune นะครับ แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้ได้นะครับผม ทำให้ตัวละครเรานั้นความสามารถเก่งขึ้นมานั่นเองนะครับ เนี่ย ซื้อ rune ตรงนี้ได้ครับ อืม นี่เห็นไหมนะครับ มันก็จะมีให้เราซื้อ โอ้โห มี rune level สี่ด้วยว่ะ นี่ฮะ อย่าลืมเข้ามาเลือกดูกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการแบบว่า เอ่อ เข้ามาสุ่มนะครับ เข้ามาแบบว่าเปิดได้นะครับ ลองมาดูว่า เออ เราจะได้ rune อะไรอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวผมลองดูนะ อันนี้ เสียเงินครับ เสียเงินธรรมดา ก็ได้แค่ rune แบบ เลเวลหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็ เอ่อ มี clan ด้วยนะครับ มีระบบ rank นะครับผม อืม อะไรพวกนี้นะฮะ ลองเข้ามาดูกันละกันนะครับ สำหรับตัวเกมเนาะนะครับ แล้วก็ในกระเป๋าแล้วก็มาลองดูว่าเรายังไม่ได้ใช้อะไรนะครับ อันไหนที่ใช้ได้ก็กดใช้ไปเลยนะครับ เนี่ย อี เอ็กซ์ พี คูณสอง อะไรพวกนี้นะครับ อืม ของผมเองนะฮะ ผมยังไม่ได้กดใช้นะครับ อันนี้ กดออกไป นี่ มาดูตรงนี้หน่อย อ่า นี่ครับ สามารถเคลมได้ตรงนี้นะ นะครับผม นี่ กดเปิดได้เลยนะครับ มันก็จะมีของมาให้เราอยู่นะครับผม อืม ก็ตัวเกมก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเยอะแยะซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ อืม เพราะว่าโหมดอื่นๆเนี่ยผมยังเข้าเล่นไม่ได้ เนื่องจากว่ามันยังแบบว่า เอ่อ เลเวลยังไม่ถึงนะครับ มันก็จะมีแบบว่าปรับเปลี่ยนตามระดับเลเวลนะครับ ซึ่งตัวละครนะครับ พวกฮีโร่ฮีโร่อะไรพวกนี้เราสามารถมาซื้อได้ตรง store ตรงนี้นะนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันก็สามารถที่จะมาซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ ความสามารถก็จะแตกต่างกัน ใช้เงินในเกมซื้อก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเงินที่เติมมาก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผม แล้วก็มี skin นะครับให้เราเลือกนี่ฮะ อืม ก็เหมือนกันแหละนะครับกับ อาร์ โอ วี อะไรพวกนี้เนาะนะครับ อืม ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แต่ว่าระบบอาจจะยังมีไม่ได้เยอะเท่าอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะ โอเค สำหรับทั้งหมดทั้งมวลของตัวเกมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะเล่นก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนคลิปนะครับ ในคลิปถัดๆไปที่ผมจะนำมาแนะนำนะครับด้วยนะนะครับ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีทุกคนนะครับ